สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาโชว์การเปลี่ยนไพ่ให้ดูนะครับ การเปลี่ยนไพ่อ่าเขาเปลี่ยนอย่าง อ่ะกรีดให้ดู เก้า เอาเก้าไว้ตรงนี้ โอเค สี่ เอาสี่วางไว้ตรงนี้ สอง <laughs> เอาสองวางไว้ตรงนี้ โอเค เออ โอเค สามอ้าวทำไมสองสามเลย โอเคเอาสามอันนี้เก้าสองสี่สามโอเค เออ อ๋อว้าเปลี่ยนเป็นคิงเลยเปลี่ยนเป็นคิงเลยเก้าสองสี่สามเปลี่ยนเป็นคิงได้ยังไงเออโอเค วิธีทำนะวิธีทำก็ อย่างนี้โอเค อันนี้ไพ่จะเป็นไพ่อะไรก็ได้ช่างมันโอเคอ่าโอเคเปลี่ยนตัวอื่นมั่งโอเค เอาคิงไว้ตัวนี้นะครับแล้วก็เอานี้วางไว้ตัวนี้แล้วคิงคิงวางไว้ตรงนี้ แล้วตัววางนี้แล้วคิงวางไว้ตัวนี้เอานี้แล้วคิงวางไว้ตัวนี้สลับกันข้างบนนะครับสลับกันข้างบนแปดตัวนี้ นี่นี่นี่ นี่ เนี่ยมันจะสลับกันอยู่เห็นไหม คิงเจ็ดคิงเก้าคิงควีนคิงแจ็คโอเค เออวางไว้ข้างบนนี้ แล้วกรีดได้นะครับกรีดได้ก็คือกรีด โดยการรักษา ตำแหน่งของมันไว้นะครับโอเคตำแหน่งของมันตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคจากนั้นเสร็จเราก็มา double lift นะครับจับสองใบนะครับ double lift double lift คือจับสองใบอย่างนี้นะครับจะลอยหงายขึ้นมาอันนี้เป็นเจ็ด ใช่ไหมเจ็ดใช่ไหมเอา คนดูก็เจ็ดเอาเจ็ดวางนี้ตอนนี้นะครับตัดขึ้นมาเลยตัดออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็ดึงลงไปเลยตัวหนึ่ง นะครับอืมแล้วก็ double lift อีกนะครับ double lift Double lift อีกนะครับ double lift นะครับ ระวังนะครับ อย่าให้ triple lift นะครับ เออ เออเก้าอ่าเก้าวางไว้ตรงนี้ ตัดอีกเออโอเค double lift อีกนะครับ double lift โอเค อ่าอ่า queen อ่า queen วางไว้ตรงนี้อ้าวตัดลงไปอีก เออ เอาลงไปใบเดียวนะครับ ลงไปใบเดียว อ่า อันนี้ก็ แจ็คโอเค เอาแจ็ควางไว้ตรงนี้ โอเค เออ ตอนนี้เราก็ได้สี่ใบแล้วใช่ไหม มันมีอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้นี่ เห็นไหม อ่ามันกลายเป็นอย่างนี้ได้เลย โอเค นี่นี่วิธีง่ายๆ นั่นคือวิธีเปลี่ยนไพ่นะครับ โอเค